สวัสดีครับ แฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับที่ฉายด้วยระบบฟิล์มแท้ๆนะครับ มาแนะนำกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ไกลหน่อยนะครับ อยู่ที่เขตภาคใต้ของเรานะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงอยู่เขตภาคใต้ของเราก็มีหลายหน่วยนะครับ ซึ่ง ฉายระบบฟิล์มดิจิตอลนะครับ ก็ยังมีอยู่ ให้ได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นหน่วยหนังกลางแปลงฉลองเฉลิมพลภาพยนตร์อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สำหรับ คลิปแล้วก็ภาพประกอบในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของหน่วยด้วยนะครับ ที่ผมได้นำมา เป็นการแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ หรือรีวิวหน่วยหนังสั้นๆนะครับ ทางช่องของเรานะครับ ซึ่งหน่วยของเฉลิมพลภาพยนตร์ภูเก็ตนั้นก็ ที่ผมดูใน Facebook นะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่ รับจัดฉายหนังกลางแปลงอยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับ เป็นการฉายด้วยระบบฟิล์มแท้ๆ 100% นะครับ ก็มีหนังให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งอินเดียนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็ ในแถบภาคใต้นะครับ อยากจะ ได้หนังกลางแปลงสักจอนะครับ ไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็โทรไปติดต่อทางฉลองเฉลิมพลภาพยนตร์ จังหวัดภูเก็ตได้เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็จะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปให้ทุกหน่วยนะครับ เป็นประจำที่ทางช่องเราจะทำคลิปนะครับ ก็จะแนบเบอร์โทร ทางหน่วยหนังทุกหน่วยนะครับทั่วประเทศนะครับที่นำมาลงไว้ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลงไว้แล้วประมาณ 300 กว่าหน่วยแล้วนะครับ ซึ่งแฟนๆ FC ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงจริงๆนะครับ ก็ สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดแชร์ช่องเรานะครับ ให้ได้ชมกันเลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆ FC นะครับที่สงสัยว่าทำไม ทางช่องเราไม่ ลงไปถ่ายคลิปเองบ้างนะครับ สาเหตุหลักแรกๆนะครับ ก็คือ ทางแอดเองก็ มีงานประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้ลงไปถ่ายทำคลิป เอง หนังกลางแปลงทั่วประเทศนี้ก็คงจะไปไม่ทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเหนือล่องใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับ ก็เลย ทำวิธีนำคลิปต่างๆนะครับ จากทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ มา ช่วยโปรโมทหน่วยหนัง กลางแปลงทุกหน่วยนะครับ แล้วก็รีวิวหน่วยหนัง ให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งบางทีทางเจ้าของหน่วยเองนะครับ ก็ได้ส่งคลิป ส่งภาพประกอบนะครับ มาให้ทาง แอดเองนะครับจะทำเรื่องราวลงที่ช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าคลิปต่างๆที่ลงใน YouTube นี้ก็ จะอยู่ได้นานนะครับ และก็ค้นหาดูได้ง่ายนะครับไม่เหมือนสื่ออื่นนะครับ บางทีโพสต์ไว้ที่ Facebook นะครับ แค่ผ่านไปนานๆนะครับคลิปต่างๆก็จะ อยู่ท้ายๆแล้วนะครับก็ไม่มีใครค้นเจอนะครับ มีทาง YouTube ที่เดียวนะครับที่เป็นแหล่งที่รวบรวมคลิปแล้วก็เก็บไว้ได้นานที่สุดนะครับ ถ้าทำถูกต้องตาม กติกาของ YouTube นะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับการ ถ่ายทำนอกสถานที่ของหนังกลางแปลงนะครับก็มีหลากหลายช่องนะครับที่ทำหนังกลางแปลงนะครับให้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงสดการตั้งจอการอะไรต่างๆนะครับ ก็มีให้ดูกันนะครับค้นคำว่าหนังกลางแปลงใน YouTube นะครับก็จะขึ้นมาให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายท่านต่างๆนะครับได้ออกไปถ่ายทำให้ดูคลิปกันแล้วนะครับ ซึ่งทางช่องของเราเองก็จะขอทำใน รูปแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นการแนะนำ หน่วยหนังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กหน่วยใหญ่นะครับ ทาง ผมเองครับก็มีเวลาทำบ้างนะครับถ้าเจอใน ทาง Facebook ทาง TikTok เป็นหน่วยก็จะมาแนะนำให้นะครับนำคลิป แล้วก็ภาพบางส่วนนะครับมาจะทำเป็นคลิปแนะนำเรื่องราวนะครับ เพื่อ เป็นช่องทางนะครับให้เจ้าภาพแล้วก็แฟนๆนะครับอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงต่างๆในจังหวัดของตัวเองนะครับ ก็ลองค้นดูนะครับอย่างเช่นถ้าอยู่จังหวัดภูเก็ตก็ค้นคำว่าหนังกลางแปลงภูเก็ตดูนะครับทาง YouTube ก็จะขึ้นคลิปมานะครับเป็นคลิปทางช่อง ของเราเองนะครับก็จะช่วย ในการนะครับตัดสินใจที่จะจ้างหนังกลางแปลงอีกทางหนึ่งนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไปค้นหาใน Facebook บางทีก็หน้าฟีดอาจจะ ลบหายไปหรืออาจจะค้นไม่เจอก็มีนะครับ สำหรับคลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงฉลองเฉลิมพลภาพยนตร์จังหวัดภูเก็ต ในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นหน่วยหนังกลางแปลงหรือเรื่องอะไรเกี่ยวกับหนังกลางแปลงนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ